สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มาเจอสายฟ้าอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาพอดีครับ มารับชมต่องวดนำกันว่าสายฟ้าเพิ่นฝันดีบ่
ให้เพิ่นเทิงรถมาเด้
มาแล้วบ่
ให้เทิงรถมาแล้ว
งวดที่แล้วถ้าผู้ใดได้เบิ่งเนาะสายฟ้าเนาะ
เลขเนาะ
15 ตรงๆ สองคู่เท่านั้นของสายฟ้า 15 กับ 19
มันมาฝันซ้อนซื่อๆเด้นั่นน่ะ มันเลยได้ 597 น่ะ เลข แต่ว่างวดนี้นั่นคือเก่าสูตรเก่า
คือเก่า
ค่ะ
สี่ตัวเลขประกบ สี่ตัว เบิ่งดีๆ มีรางวัลเด้
มีรางวัล
แต่ว่าคนถืกนำหลายเด้งวด
ค่ะ เห็นถามกันเข้ามาหลายอยู่ค่ะ
คนหลายเด้
เอาฝันแล้ว ฝันแล้วบ่หรือจังไดหรือเป็นสูตรวะเนี่ย
เป็นสูตร เป็นสูตรคือเก่า
เป็นสูตรที่เก่า
คือเก่า
อ๋อ สายฟ้าให้เป็นสูตรที่เก่า
จับคู่ให้คือเก่านะ
จับคู่ให้คือเก่า
นี่งวดนี้
ครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าท่านได้ฝันเด้องวดเนี่ย <laughs> ฝันที่แล้วขาดเคลื่อน
เลขมันออกรถพ่อกับบ่าวเฒ่านะ
ค่ะ
แต่ว่าชนกันอยู่เนาะสายฟ้างวดที่แล้วเนาะ
งวดนี้มี 2 6 7 8
เอา
แต่ว่าจับคู่ให้สามคู่งวดนี้
ค่ะ
นี่
โอ้
26
ครับ
27
26 27
ครับ 28
28
เพราะว่ามักสอง
ค่ะ
สองหลักสิบ แต่ว่าเน้น
สองหลักสิบ
เน้นให้คู่นี้
27
กัน กัน
กัน โอ้ มัก
กันในเพื่อนในตัวหนึ่ง
กันตัวไหน
สายฟ้า เลขสามตัวนี่ทั้งหมดแม่นเลยเลขกันเนี่ย
สกาวเพิ่นมักตัวนี้เพิ่นว่า
ยังพันในมัก
เอาฝันไปก่อนเนี่ย
ตัวกันนี่จะเป็น
ฝันอยู่
ฝันอยู่บ่
25
เอากล่องคือประจำไป
กัน 25
งามดิ
นั่นล่ะ
เลขสามตัวให้ทั้งหมดเด้
เออ
มันห้ามบ่ถึงสามตัว
สามตัวเนาะ
เพิ่นเราดีขึ้นไปให้สามตัว
สามตัวพร้อม
แม่น
เพราะว่าตามสูตรจากปูมันมานำกันอยู่ สามตัวนี่มันเคยมานำกันไง
สี่ตัวบนนี่จับคู่มานำกันได้แม่นบ่
จับคู่มานำกันได้
ค่ะ
คันแม่นบ่มักคู่เฮาจับก็จับคู่เองได้
ค่ะ
มันมาหลาย
สิเป็น 67 68 จังซี่ก็ได้เนาะค่ะ
แม่น คันแม่นเฮาจับให้มันสิหลายตัวโพดนะแต่ว่ามักสายฟ้าน่ะมักสอง
ค่ะ
สองมาหลักสิบ
ค่ะ
ล่างบนเลยเด้ บ่ได้ว่าเน้น
ค่ะ
บ่ได้ว่าเน้นบ่สายฟ้า
บ่ได้ว่าเน้น
ครับ
สามตัวนี่สิเป็น 827 นี่
เอานี่ครับท่านผู้ชม ของสายฟ้า
ที่สวย
สวยๆ เล่นบ่
นี่ครับ เอาเขียนวันที่นั่นเป็นสายฟ้า
หนึ่ง หนึ่ง ครับ
1 พย
1 พย ก็ได้
65 นี่ครับ ของแอดสายฟ้างวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ถ้าท่านใดได้รับชมคลิปสายฟ้ากับบ่าวเฒ่าความฝันนะครับเนาะ ของสายฟ้าเพิ่น
ค่ะ
15 ตรงๆ
แต่ว่าเลขงวดนี่คือเก่าแหละ
ค่ะ
เพราะว่าวิเคราะห์แล้ว ตัด วิเคราะห์แล้วเรียกว่าคิดว่ามัก 27 นี่แฮงนี่มาแน่นอนนะ 27
ค่ะ
มาคือกันล่ะกับ 15 งวด
มัก 27
งวดที่แล้วแม่นครับ 27 สิมาแน่นอน แต่ว่าอาจารย์อื่นเพิ่นสิให้ 72 แต่เฮามักตัวนี้
กลับนำบ่เนี่ยของแอดสายฟ้าเนี่ย
แต่ตามงบตามทุนครับ
คันแต่ว่าคือเน้นตัวตรง
เน้นตัวตรง
เน้นตัวตรง
เลขบ่มีเปลี่ยน มีแต่สิตัดให้หน่อยลง
ค่ะ
เพราะว่านี่งวดที่ 3 นี่สูตรนี่
ค่ะ
เพราะว่าสูตรเพิ่นเขียนให้มานี่ 24 งวด
ค่ะ
ที่เว้ากันลอยมันแต่เรื่องฟ้าผู้สูตร
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าสูตรของสายฟ้านี่ก็ถือว่าเก่งอยู่นะคะเนาะ
มัน
เข้ามาหลายงวดแล้ว
มันกำลังเดินนี่
กำลังเดิน กำลังเดิน
สูตรกำลังเดิน
งวดที่แล้วก็
ไปเอาลอตเตอรี่มาแล้ว
โอ้
งวดนี้เอามาหลายเลย
เอา
27 ดีบ่
เป็นปะ
แม่น
ค่ะ
27 โอ้ ท่านผู้ชมของแอดสายฟ้าพี่น้อง งวดที่ผ่านมาที่ป่าความฝันของบ่าวเฒ่ากับแอด
บอกเจ๊แดงเลยว่าหนักเด้นี่ ตัวหนักตัวหลวง
ตัวนัก 827
827
ท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ว่าท่านได้ฝันบ่งวดเนี่ยท่านได้ฝัน
บ่ทันฝัน
ท่านฝัน
งวดก่อนนี่ฝันเห็นผู้เฒ่ามันมาเป็นจังซั่นเนาะอยู่เนาะ
เอาไปเอาเรื่องเอา
อ๋อ ฝันอันพ่อย่าอีกไง
ค่ะ
ก่อนเลขออกนี่ฝันพ่อย่า
ค่ะ
ย่าบ่เคยฝันจักเทื่อ ฝัน
ค่ะ
เลขมันเข้าบ่ เลขมักเพิ่น
จ้ะ
15 เพิ่นอันตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่มันก็ถืกอยู่ 15 คือว่าเลขมักเพิ่นบ่ ก็ว่าจังว่า
เอา เพราะว่างวดที่แล้วสายฟ้าก็จับให้แค่สองคู่เนี่ย
แม่น
15 กับ 19
เป็นเลขสวยเด้ ป่วยเนาะ คันแม่นบ่ไข้ถืกหลายเลยนี่ งวดว่า 15 ไข้
ไข้ อ๋อ
แต่ว่างวดนี้เน้นไปโลดนี่ ใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังพร้อมนี่
ค่ะ
เน้นไปโลด 27 งวดนี้
27
มั่นใจเลยแม่นบ่ ค่ะ
ปีกายมันก็ออก
ค่ะ
ปีกายออกเลย
27 เนี่ย
แม่นครับ
โอ้
นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เอา
ค่ะ
เอา ขอบคุณแอดสายฟ้าครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ เพราะว่า
คือไปมาไว ไปไวมาไวแท้
ห่างเมียบ่ได้ก็ ห่างภรรยาบ่ได้
เอา เพิ่นมีตัวมักไปเดือนสกาว
พาเพิ่นไปจัดอยู่ มีแล้ว
มีแล้ว
ค่ะ
นี่ว่าเพิ่นมัก 64
64
นี่ว่าเพิ่นมัก 64 ว่าซั่น
ค่ะ
สิพาเพิ่นไปเอาอยู่นี่
โอ้ ไปเอาไสบัดนี้
อยู่หนองหาน
ค่ะ
ไปซื้อของมาใส่กฐิน
โอ้ ไปซื้อของมาใส่กฐินก่อนเนาะ
ซื้อของใส่กฐิน ค่ะ เอา ท่านผู้ชม นี่ครับ แนวทางของแอดสายฟ้าพารวย ครับพี่น้อง งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้พอดีนะครับเนาะ มาพ้อเพิ่นครับ อยู่กู่แก้วนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าแนวทางของแอดสายฟ้าเพิ่นกะ 15 กับ 19 ครับพี่น้อง พุ่น
ป้าไปเยี่ยวกันไป
นี่ครับผม
แต่งตัวดีด้วย
สวย สวย พี่ออร่า
<laughs> นี่ครับ
แล้วใครจะมาบอกเลขคือใครฟัง เปิดคลิปอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
เลขกันตัวเดียวเลย ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว โอ้
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศนี่นะครับเนาะ ช่างเป็นกำลังนี่ครับ ทำงานนะครับเนาะ พี่น้องครับ หอระฆังครับ อยู่วัดปู่อยู่กู่แก้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ปู่ว่านะครับเนาะ ครับ ก็เดินทางมาพ้อกับเนี่ยครับ กับเจ๊แดงนะครับเนาะ เดือนสกาว สายฟ้านะครับ อยู่ที่กู่แก้ว อยู่วัดปู่อยู่กู่แก้วนี่แหละครับพี่น้อง กับก็เลยได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นได้ต่องวดหรือยังนะครับเนาะ สายฟ้าเพิ่นก็ว่าได้ต่องวดแล้วครับพี่น้องนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของแอดสายฟ้าเพิ่นก็ถือว่า 15 ตรงๆนะครับท่านผู้ชม ครับ เอาครับ เดี๋ยวจังไปแคปหน้าจอเอาอีกรอบครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ของแอดสายฟ้าพารวยนะครับเนาะ กับเพิ่นให้เลขวินมาคือ 2678 นะครับเนาะ แต่เอาเพิ่นฟันที่ 2 หลักสิบครับ 26 27 28 เน้นที่ 27 คู่เดียวนะครับ ตัวกันเพิ่น 25 ครับ 3 ตัวหางเดียว 827 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ของแอดสายฟ้างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 15 กับ 19 นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ครับ ก็ถือว่าหน่อยคู่หน่อยชุดครับ ของแอดสายฟ้าเพิ่นบ่หลายคู่หลายชุดเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เอาบ่าวเฒ่าก็จะฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ครับ อากาศก็ครึ้มครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ FC แฟนคลับทั้งช่องดูแลสุขภาพเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนคือเก่าครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้าทุกท่านครับ พ้อบ่าวเฒ่าในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ